สวัสดีครับ กรีนสมาร์ทเทคครับ วันนี้ติดตั้งออฟกริดที่โคราชนะครับ อันนี้เป็นแผงนะครับ เดี๋ยวเราลงไปดูอินเวอร์เตอร์กันนะครับ ชุดนี้จะเป็นแบตเตอรี่นะครับของ LV Topsun ตัวนี้ 200 แอมป์นะครับ 10 กิโลวัตต์นะครับ ตัวนี้สามารถดูค่าต่างๆได้นะครับ ดูค่าการทำงานเซตค่า ค่าจากโรงงานเขาจะล็อกมาแล้วจะตั้งค่าไม่ได้นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นชุดตู้ควบคุมนะครับ ในตู้ก็จะมีชุดเบรกเกอร์ แบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ฝั่งของโซลาร์เซลล์นะครับจะเป็น2 string แล้วก็จะมีเบรกเกอร์ AC นะครับที่จ่ายออกจากอินเวอร์เตอร์นะครับ เนื่องจากตรงนี้ไม่มีไฟฟ้านะครับ ไม่มีไฟฟ้าเข้ามาร่วมนะครับ ใช้โซลาร์เซลล์แผงแล้วก็แบตเตอรี่นะครับ อินเวอร์เตอร์เป็นของ Maxsky นะครับ 5 กิโลวัตต์นะครับเป็น high volt นะครับ ตอนนี้ทางผมตั้งชาร์จอย่างเดียวยังไม่เปิดอินเวอร์เตอร์นะครับ ยังไม่จ่ายโหลดนะครับ ก็จะเห็นรูปแผงกับชาร์จลงแบตเตอรี่นะครับ โหลดใช้งานหลักๆ อันนี้เนื่องจากเป็นบ้านสวนนะครับ มีแอร์อยู่ 2 เครื่องครับ 18,000 กับ 12,000 BTU นะครับ แล้วก็หลอดไฟนิดหน่อยนะครับ อีกหลังนึงก็ฝั่งนั้นก็จะเป็นแอร์ 12,000 นะครับ จากลอง test ใช้ดูแล้วก็ถือว่าผ่านครับใช้งานได้นะครับ เปิดแอร์เปิดอุปกรณ์ไฟฟ้าทั่วไปนะครับ ใช้ได้นะครับ ก็กลางวันก็ได้ทั้งวันนะครับ แต่ว่าถ้ากลางคืนก็ บริหารจัดการใช้เอานะครับ ว่าจะใช้แอร์ตัวไหนกี่ตัวกี่ชั่วโมงนะครับ เพราะว่าอยู่นี่จะมีพวกตู้เย็นพวกหม้อหุงข้าวมีหลอดไฟพัดลมอะไรด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ สนใจติดต่อได้ครับ Green Smart Tech สวัสดีครับ